การทหารม้าจัดพิธีอำลาชีวิตราชการและเชิดชูเกียรตินายทหารเหล่าทหารม้าประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 08.30 น. ณ ศูนย์การทหารม้า โดยพลตรีสมศักดิ์รักษาแสง ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าจัดพิธีอำลาชีวิตข้าราชการทหารเชิดชูเกียรตินายทหารเหล่าทหารม้าที่เกษียณอายุราชการ ในปีนี้มีนายทหารที่เกษียณอายุราชการมีตั้งแต่ชั้นยศพลเอกจำนวน 23 นาย ชั้นยศพลโทก็จำนวน 9 นาย ชั้นยศพลตรีจำนวน 18 นาย และชั้นยศตั้งแต่ร้อยตรีถึงพันเอกจำนวน 41 นายอันนี้โดยมีพลเอกจิรวิทย์เดชจรัสศรีเจเลทหารทั่วไป เป็นประธานในพิธีสวนสนามตรวจแถวกองทหารม้าทหารม้าเกียรติยศและพลเอกเอกรัฐช้างแก้วประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกเป็นประธานในพิธีเชิดชูเกียรติและมอบของที่ระลึกให้แก่นายทหารที่เกษียณอายุราชการเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติคุณงามความดีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความวิริยะอุตสาหะตลอดระยะเวลาในการรับราชการ ส่วนทางด้านที่จัดพิธีสวนสนามเพื่อเป็นเกียรติให้กับนายทหารม้าที่เกษียณอายุราชการประกอบไปด้วยกองทหารม้าเกียรติยศ 3 กองพันสวนสนาม จากนั้นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าได้มอบของที่ระลึกให้แก่พลเอกจิรวิทย์เดชจรัสศรีเจเลทหารทั่วไปประธานในพิธีณสนามศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี